ปล่อยใจให้เป็นอิสระนะ เราพยายามอย่าไปยึดติดอะไรเลย เพราะว่า The Fool เนี่ยคือไพ่ของความรักอิสระนะครับ แล้วก็อยู่ในที่ของตัวเองจากเก้าเหรียญนะครับ ถึงแม้เราจะไม่มีเขาเราก็อยู่ได้ เราต้องทำแบบนี้นะครับ เพื่อให้เขารู้ว่าบางทีแล้วเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเป็นไปเนี่ย เราสามารถที่จะควบคุมเกมนี้ได้นะครับ ไม่ใช่เราไปตามเกมเขา สวัสดีครับชาวราศีเมษยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ดูดวง by boopaya วันนี้จะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมษหรือชาวราศีเมษสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้ เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวราศีเมษในช่วงของเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์แบบเต็มๆคลิปนะครับ สำหรับใครที่ต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์ดีไปได้ที่ user boopaya ห้าเก้า นะครับทีนี้เรามาดูในเรื่องของการดูไพ่ในช่วงของความรักความสัมพันธ์นะครับสำหรับคนที่เป็นลัคนาเมษและก็ชาวราศีเมษนะครับ โดยภาพรวมกันก่อนนะครับ เรามาดูภาพรวมของชาวเมษและลัคนาเมษความรักความสัมพันธ์ในที่นี้ อาจจะต้องมีแนวโน้มทิศทางของการที่ตัวคุณเองนั้นสามารถที่จะ move on นะครับ หรือสามารถที่จะมีแนวโน้มของการที่มีในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่ตอบโจทย์กับตัวเราเองมากขึ้น หรือเราสามารถที่จะก้าวข้ามผ่านกับอุปสรรคปัญหาที่กำลังเผชิญอยู่ได้ ใครที่กำลังมีปัญหามีอุปสรรค หรือว่าใครที่กำลังเหมือนกับถูกการบล็อกโซเชียลหรือการขาดการติดต่อไป คุณสามารถที่จะได้รับโอกาสสิ่งต่างๆเหล่านั้น ใครที่มีปัญหากับความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ลงรอยกันในอดีต คุณมีโอกาสที่คุณนั้นจะปลดเปลื้องพันธนาการ สามารถที่คุณนั้นจะกลับมามีความรักความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันและกันได้อีกครั้งหนึ่งถึงแม้เราอาจจะต้องแบกภาระกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ไปอีกสักนิดหนึ่ง หรือต้องประคองไป หรือบางคนอาจจะต้องอยู่ในเรื่องของท่ามกลางกับในเรื่องของตัวตนของตัวคุณเองก่อน อาจจะต้องคิดทบทวนกับสถานการณ์ทุกอย่างที่เกิดขึ้น และปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไข คุณจะสามารถที่จะมีแนวโน้มของการกลับมาของคู่ครองคนรัก และก็เริ่มต้นกับความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่ที่ดีได้ เพียงแต่บางทีเราต้องเปิดใจยอมรับแล้วก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไป เราอย่าคาดหวังกับในสิ่งที่เรากำลังเผชิญอยู่ เพราะว่าการคาดหวังของตัวคุณเองอาจจะเป็นการทำร้ายตัวเราเองได้ แต่ถ้าเราปลดปล่อยในเรื่องของพันธนาการกับความคิด และก็การตัดสินใจ ตัวคุณเองจะสามารถที่จะหลุดพ้นกับในเรื่องของความทุกข์นั้นได้ และสามารถที่จะเติบโตแล้วก็มั่นคง และก็สามารถจะต่อยอดกับความรักความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันและกัน มี relationship ต่อกันมากขึ้น ดีมากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของไพ่พยากรณ์ในการเจาะลึกกันบ้างนะครับ ไพ่ของตัวคุณเองในช่วงของเดือนนี้ก็คือมี Three of Wands เป็นไพ่ประจำตัว Three of Wands เนี่ยบ่งบอกเลยนะครับว่าสถานการณ์ของตัวคุณเองอาจจะมีแนวโน้มทิศทางของการที่คุณอาจจะอดทนรอคอยหยุดนิ่งกับสถานการณ์บางทีเราอาจจะกำลังส่องอยู่ก็ได้นะครับหรือเราเองกำลังอยู่ในพื้นที่ของตัวเราเองมากขึ้นหรือตอนนี้คุณเองอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าเขาอาจจะยังไม่ตอบโจทย์กับตัวเราเท่าที่ควรแต่ในสถานการณ์ตอนนี้คุณอาจจะรู้สึกเหมือนกับเหนื่อยแล้วก็หนักกับการแบกภาระอยู่พอสมควร Ten of Wands เกิดขึ้นในสถานการณ์นะครับบอกว่าตัวคุณเองอาจจะต้องใช้เวลาในการเยียวยาจิตใจบ้างการที่เราจะต้องอยู่ในความสงบของตัวเราเองบ้างหรือเราเองอาจจะต้องเหมือนกับมองอาการไกลเปลี่ยนทัศนคติเปลี่ยน mindset ของตัวเองบ้างเพราะบางทีการที่เราแบบยึดติดกับในสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นบางทีเราอาจจะหาคำตอบไม่ได้จากสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับแล้วมันก็อยู่ติดค้างในใจของตัวเราเองที่ไม่สามารถ move on ไปข้างหน้าได้สาเหตุมันจะมีบลาบลาบลาอยู่ในหัวและ question mark ตลอดเวลาว่าชาวเมษและคณะเมษอาจจะรู้สึกอึดอัดใจแล้วก็เป็นกังวลกับความรู้สึกได้พอสมควรเลยนะครับถ้าเราย้อนกลับไปดูในดวงชะตาชาวเมษและคณะเมษมีดาวศุกร์เป็นนิจอยู่ในราศีอรินะครับอริหมายถึงในเรื่องของการมีปัญหามีอุปสรรคในอดีตที่ผ่านมาเราอาจจะกำลังต่อสู้เราอาจจะกำลังรู้สึกเหมือนกับว่าเขากับตัวเราเนี่ยต้องปะทะกันอยู่หรือยังคงต้องมีในเรื่องของความแบบเขาเรียกว่าไม่คิดส่วนทางกันนะครับหรืออาจจะต้องแบบเขากำลังต่อต้านกับตัวเราเรากำลังต่อต้านกับเขาต่างคนต่างมีอีโก้ใส่กันประมาณนี้ได้เพราะว่าดาวศุกร์เนี่ยคือดาวความรักตกเรือนอริเป็นนิจแปลว่าเขาไม่ตอบโจทย์กับตัวเราเท่าที่ควรแต่ดาวศุกร์กำลังจะโคจรเข้าสู่เรือนปัตตนิเล็งกับลัคนาเขาเรียกว่าเรือนคู่เป็นเกษตรคือความมั่นคงนะครับดังนั้นเนี่ยความมั่นคงกำลังจะมาแล้วเราอาจจะต้องใช้ความอดทนนิดนึงนะครับไพ่เนี่ยบ่งบอกเลยว่าตอนนี้เรากำลังต่อสู้แต่ถ้าเราอดทนอดกลั้นยอมเขาอีกสักนิดหนึ่งรับรองว่ามีโอกาสที่เขานั้นจะมาตอบโจทย์กับตัวเราเพราะว่าดาวคู่กำลังจะเป็นเกษตรบดีอยู่ในเรือน ปัตตนิคือเพศตรงข้ามทำให้ตัวเองนะครับกับคู่ครองคนรักเนี่ยสามารถที่จะต่อติดกันได้มากขึ้นนะหรือสามารถที่จะมีแนวโน้มของการพัฒนาความรักความสัมพันธ์ไปในแนวโน้มที่ดีขึ้นถึงแม้ตอนนี้เราอาจจะต้องประคองความรู้สึกระหว่างกันและกันให้มากอีกสักหน่อยหนึ่ง บางทีนะครับคำตอบของคุณอาจจะมีในใจแล้วแหละว่าบางทีเราอาจจะต้องทำอะไรบ้างแต่ว่าบางทีแล้วผมอาจจะอยากไกด์ไลน์ให้สำหรับคนที่อาจจะยังไม่เข้าใจว่าเราควรต้องทำแบบไหนนะครับถ้าเกิดเราอ่ะมีความรักความสัมพันธ์ที่มันไม่โอเคใช่ไหมครับเราอ่ะควรที่จะเฟดออกมาจาก สถานการณ์ตรงนั้นก่อน เพราะว่าถ้าเกิดเราไป อะไรมากมายกับเขาเนี่ยรับรองเลยว่าเขาจะปฏิเสธเราอย่างเดียว เขาจะยังแบบ no ยังไม่ say yes แน่นอนนะครับ เขายังไม่โอเคกับเราประมาณนี้ เราก็อาจจะยังรู้สึกที่ว่า เขายังไม่ตอบโจทย์ คุณถึงต้องส่องอยู่ในเวลานี้ อาจจะเป็น หลายคนที่กำลังส่องอยู่นะครับ ประมาณนี้ หรือบางคนเนี่ยอาจจะรู้สึกเหมือนกับเขาเนี่ยยังไม่ได้ตอบโจทย์กับตัวเราเลยนะครับ แบบเราให้ใจเขาไปแบบเยอะแยะมากมาย แต่สิ่งที่เราได้ได้แต่ความรู้สึกอ้างว้าง รู้สึกเดียวดาย รู้สึกเหมือนกับอ่าเขายังไม่ไม่ทำอะไรให้เราแบบเป็นรูปเป็นธรรมเลยนะครับ แต่ตอนนี้มันกำลังจะมีแนวโน้มพัฒนาขึ้นละ หรือสามารถที่จะต่อยอดไปแนวโน้มทิศทางที่ดี อย่างที่บอกว่าบางทีแล้วเนี่ยเราอาจจะรู้แหละว่าเขาเป็นฝ่ายผิด หรือเขาเป็นฝ่ายที่ไม่ตอบโจทย์กับเรา แต่เราอ่ะไม่สามารถไปคาดหวังให้ใครมาตอบโจทย์กับตัวเราเองได้ ถ้าตัวเราเองยังไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราควรจะต้องตรึกตรองคิดก่อน ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป ไพ่เด็กถือไม้มาปรากฏ เด็กถือไม้หมายถึงในลักษณะของการที่เราต้องประคองกับความรู้สึกของตัวเราเองแล้ว เรายังต้อง balance ทุกอย่างให้มันดีขึ้นด้วย หรือเรายังคงต้องพยายามเหมือนรดน้ำพรวนดินน่ะ จากต้นกล้านะครับ มันก็จะค่อยๆเติบโตแล้วก็พัฒนาขึ้น เพราะเด็กถือไม้มันเป็นกำลังอ่อน หมายถึงว่าเราอะตอนนี้ไม่มีกำลังที่จะไปต่อสู้กับเขาแล้ว เพราะเขาอะเป็นคนแบบเหมือนแทบจะชี้ชะตาได้เลยนะครับ เราอยากเลิกเขาอยากไป มันเป็นลักษณะประมาณนี้ ดังนั้นถ้าเรารู้จักหยุด ก่อนนะครับ ไม่ดันทุรังต่อการที่จะดื้อในการที่จะ ทำทุกอย่างหรือรั้งตัวเขาไว้นะครับ เพราะผมบอกให้แบบลูกลูกค้าหลายคนที่ดูดวงกับตัวผมเองนะครับ ผมบอกว่าหยุดก่อน เพราะว่าคุณอ่ะกำลังไล่ล่าเขาเกินไป เขาอ่ะเป็นคนที่ถูกไล่ล่า มันก็จะรู้สึกเหมือนกับว่าเขาก็อยากจะหนีออกไป เหมือนเรา วิ่งไล่จับผีเสื้อ ผีเสื้อก็จะบินออกไปถูกไหมครับ เขาไม่ยอมให้เราจับง่ายๆหรอกผีเสื้อน่ะ มันก็เหมือนกับแบบนั้นแหละครับ คู่ของเราก็ไม่ได้อยากให้เราจับได้ง่ายๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยทุกอย่างเนี่ยถ้าเราหยุดนิ่งแล้วผีเสื้อจะบินเข้ามาหาเรา เราก็จะจับผีเสื้อได้ง่ายกว่า ดังนั้นน่ะเราควรที่จะต้องอยู่ในที่ของตัวเองให้มากขึ้น อิทธิพลของไพ่ Nine of Pentacles ปรากฏขึ้นมา Nine of Pentacles คือไพ่ของการที่ตัวเองมีคุณค่าของตัวเราเองมากขึ้น หรือพูดง่ายๆเราสามารถเติมเต็มความรู้สึกของเรา ถึงแม้เราจะไม่มีเขานะครับ หรือถึงแม้เราจะต้องไปดูแลช่วยเหลือ take care กับเขามากขึ้น ทั้งที่ตัวเขาเองต้องมาช่วยเหลือ take care กับเรา แต่เรากลับต้องไปช่วยเหลือ take care กับเขามากขึ้น อันเนี้ยมันหมายถึงในลักษณะของการซื้อใจ หรือเราควรจะต้องทำดีกับเขาให้มากๆ หลายคนนะครับที่ว่าทำไม เขาอะอยู่ๆก็เปลี่ยนแปลงไปอีกหน้ามือเป็นหลังมือเลย เพราะบางทีอะคุณอาจจะไม่ได้ทำอะไรให้เขาอะประทับใจกับตัวคุณเลยในอดีตที่ผ่านมา ดังนั้นเนี่ยเราควรที่จะพยายามประคองความรู้สึกและค่อยๆเป็นค่อยๆไปจากไพ่ Page of Cup Page of Cup เนี่ยหมายถึงการประคองในเรื่องของความรู้สึกระหว่างกันและกัน บางทีเนี่ยเวลาเราโกรธขึ้นมาเราก็ไม่สนหน้าอินหน้าพรหมนะครับเขาง้อเท่าไหร่เราก็ไม่สนใจ พอตอนเขาโกรธขึ้นมาปุ๊บเราก็โดนกระทำเหมือนกับสิ่งที่เขาเคยทำกับเรา หรือเราทำกับเขา มันเป็นลักษณะของเหมือนกับ กรรมเวรที่มันตอบสนองกันและกันนะครับ ถ้าเราไม่ได้ทำดีกับเขาไว้ในใจให้เขาจนรู้สึกว่าเขาอะขาดเราไม่ได้ นั่นหมายความว่าร้อยทั้งร้อยเขาก็ไปอะครับ ดังนั้นอะชาวเมษลัคนาเมษนะครับ ควรที่จะต้องพยายามอ่อนหวานนะครับ หรือพยายามเอาใจใส่ take care ดูแลกับเขานิดนึงนะครับ มันไม่ได้ยากอะไรเลย เพียงแค่เราอาจจะต้องวางอีโก้ วางตัวตนของตัวเราเองลงสักนิดหนึ่ง แล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันจะค่อยๆตอบโจทย์ พยายามทำตัวเองให้มีคุณค่ากับในเรื่องของเอ่อสิ่งต่างๆที่มันควรจะเป็นนะครับ พยายามแต่งตัวที่ดูดีดูค่อนข้างโอเค หรือค่อนข้างแบบดูในให้มันดีในสายตาของเขาอะไรประมาณนี้ด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่า วันๆนี่คือไม่ไม่ทำอะไรแล้วก็ไม่แต่งไม่ตรงไม่แต่งหน้าไม่ทำอะไรเลย อย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างในเรื่องของความรักของ relationship ต่างๆมันมีความละเอียดลึกซึ้งเข้าไปเยอะพอสมควร แต่บอกไว้ก่อนว่าถ้าเกิดคุณรักตัวเองมากเท่าไหร่เขาก็อาจจะมีโอกาสที่จะมารักตัวเราเองได้มากเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าเราอะวิ่งตามเขาเมื่อไหร่อะครับ หมายถึงว่าวิ่งตามเขาตลอดเมื่อไหร่นะมันเหมือนเราไม่ได้รักตัวเองเรามัวแต่ตามเขาน่ะ มันหมายถึงว่าเราอะมัวแต่ใส่ใจเขาเกินไป ทำให้เขาอะดูเหมือนเราไม่มีคุณค่า เขาอยากไปตอนไหนเขาก็ไป เพราะว่าเดี๋ยวคุณก็วิ่งตามหาเขาเอง ดังนั้นเนี่ยคุณไม่ควรไปเล่นเกมตามเขาเลย ควรจะต้องอยู่นิ่ง แล้วก็รอโอกาส รอจังหวะ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างคุณจะค่อยๆเป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับ ปล่อยใจให้เป็นอิสระนะ เราพยายามอย่าไปยึดติดอะไรเลย เพราะว่า The Fool เนี่ยคือไพ่ของความรักอิสระนะครับ แล้วก็อยู่ในที่ของตัวเองจากเก้าเหรียญนะครับ ถึงแม้เราจะไม่มีเขาเราก็อยู่ได้ เราต้องทำแบบนี้นะครับ เพื่อให้เขารู้ว่าบางทีแล้วเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างที่ มันเป็นไปเนี่ย เราสามารถที่จะควบคุมเกมนี้ได้นะครับ ไม่ใช่เราไปตามเกมเขานะครับ เนี่ยไพ่ของความอิสระเนี่ยบ่งบอกว่าถ้าเราสดใสร่าเริง เราพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ดี ดีไม่ดีคนอื่นเขาอาจจะมาติดเรามากขึ้น ทำให้ความรักความสัมพันธ์ของเราอาจจะดูดีมากขึ้นกว่าเดิมก็ได้ เช่นกันนะครับ ถึงแม้ตอนนี้วัฏจักรของการที่เราต้องหมุนเวียน หรือเราต้องพยายามเอาใจใส่กับเขามากขึ้น หรือพยายามดูแลกับเขามากขึ้น พอวันหนึ่งเขาติดเราอ่ะ เขาจะไม่สามารถที่จะเหมือนกับมีใครมาตอบโจทย์กับตัวเขาได้เลย ทำให้เราเป็นต่อแบบนี้นะครับ ในวันที่เราไม่ ในวันที่เขาไม่มีเรา เขาจะโหยหาเราเหมือนกับที่เราโหยหาเขานะครับ เราพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างในวันนี้ แล้วเราจะได้ผลลัพธ์ ต่อจากนี้ที่ดีขึ้นนะครับ มีโอกาสของคู่ครองคนรักนั้นจะกลับมา return กลับมานะครับ จากไพ่ Six of Cup แต่หลายคนอาจจะบอกว่ากลับมาทำไมไม่อยากได้ของเก่าไม่อยากได้ของ อะไรที่มันแบบเสียไปแล้วอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับ มันหมายความว่าบางทีคุณอาจจะได้คนใหม่ก็ได้ ถ้าคน เก่าไม่กลับมาแปลว่าคุณจะได้คนใหม่ แต่ถ้าเกิดคุณเก่ากลับมา คุณก็มีโอกาสจะได้คนเก่ากลับมา มันอยู่ที่ตัวคุณเองจะเลือกรับหรือไม่รับก็ได้เช่นกันนะครับ ดังนั้นไพ่เป็นการพยากรณ์เท่านั้นเนาะ แนวโน้มมีโอกาสกลับมาได้นะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของไพ่สรุปกันบ้างนะครับ ว่าไพ่อยากจะบอกอะไรให้สำหรับชาว เมษลัคนาเมษนะครับ ไพ่เดอะซันขึ้นมาเลยนะครับ เก้าเหรียญมาอีกแล้ว สิบเหรียญมาแสดงว่าความรักความสัมพันธ์ชาวเมษลัคนาเมษมีโอกาสจะดีมาก สดใสมากนะครับ ใครที่กำลังอดทนรอคอยอยู่ในที่ของตัวเอง เห็นไหมครับ ไพ่สองใบเนี่ยบ่งบอกเหมือนกัน เก้าเหรียญ อดทนนะครับ รอคอยแล้วก็พยายามทำทุกอย่างให้มันดีที่สุดกับในวันนี้แล้วไม่ต้องคาดหวังนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นไปตามในสิ่งที่คุณทำ อย่าลืมนะครับ กรรมคือการกระทำ ถ้าเราทำดี ยังไงก็ต้องได้รับผลตอบแทนที่ดี ไพ่เดอะซันมา เดอะซันหมายถึงแสงสว่างนำทางให้กับชีวิตของตัวเราเอง หรือสามารถที่จะชี้ทำชี้ทางให้กับตัวคุณนั้นได้เจอกับแสงสว่าง แล้วก็ความสำเร็จกับความรักความสัมพันธ์ที่มีแนวโน้มทิศทางที่ดีตอบโจทย์มากขึ้น สิบเหรียญหมายถึงในลักษณะของการที่เรากับคู่ครองคนรักจะมามีความรักความสัมพันธ์ที่เป็นการเติมเต็มหรือการพัฒนาไปให้ถึงขีดสุดได้นะครับ อยู่ที่ว่าตัวเราคิดได้เมื่อไหร่ หรือเราสามารถที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้มากแค่ไหน เราก็จะสามารถมีความรักความสัมพันธ์ที่ตอบโจทย์ได้มากเท่านั้น สิบเหรียญมันคือเต็ม สิบเลยจากสิ่งที่เรา มีอยู่ ดังนั้นเนี่ยควรจะต้องปล่อยวางนะครับ และรอคอยทุกอย่างจะมาตอบโจทย์ให้กับตัวคุณได้มากขึ้นสำหรับเดือนกันยายนนี้นะครับ สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่องboopayaด้วยนะครับ ขอบคุณครับ